เดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องของจังหวัดอุดรธานีนะคะมีการสนองนโยบายรัฐบาลขับเคลื่อนโครงการประชารัฐเพื่อวิสาหกิจชุมชนบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเปิดร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อปค่ะ
ครับ นายสุชัยบุตรสาระนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นประธานเปิดร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อปนะครับจังหวัดอุดรธานีที่สถานีบริการน้ำมันปตทบ้านจันทร์และปตทนาดีโดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
โดยนายสุเมธทองดีพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานีนะคะก็บอกว่าจังหวัดอุดรธานีสนองนโยบายรัฐบาลขับเคลื่อนโครงการประชารัฐเพื่อวิสาหกิจชุมชนบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อปเพื่อสร้างทักษะในการจัดการร้านค้าที่เป็นระบบสถานที่จำหน่ายสินค้าชุมชนและเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนำสินค้ามาขายในราคาที่เหมาะสมสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยสินค้าที่นำมาวางขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าในจังหวัดแล้วก็สินค้าจังหวัดใกล้เคียงนะคะสินค้าที่ได้มาตรฐานมีอย.มีมพชมพช
มพช
นะ นะคะ
ครับ
แล้วก็มีสินค้าประเภทอาหารของที่ระลึกของใช้ครัวเรือนของฝากของใช้ส่วนตัวที่ปั๊มน้ำมันปตทบ้านจันทร์ถนนอุดรธานีขอนแก่นตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทนาดีอยู่ถนนอุดรหนองบัวลำพูตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนะคะพร้อม